อะไรนะ อืม ไม่คือบางทีเขาเห็นแล้วเขายิงไปเลยอะแบบยิงไปก่อนอะ โอ้ด่านด่านเฮี้ยนี่อีกแล้วกูจะเล่น snipe ซะหน่อย
เดี๋ยวรอบนี้จะไม่ได้ไม่ได้มีด่าน
นี่ดีกว่ามาโชว์ sniper กันดีกว่า
ไอ้สัตว์เอา snipe เลยเหรอ
เออ
ก่อนเลยไปก่อนเลย
ได้โชว์ปะเนี่ย <laughs> โดนลัดโดนแย่งชิงหมด
นี่ไงกู snipe แล้วเนี่ย
กูมาแล้ว ไอฮอนกูยืนด้วยดิเพื่อนอย่าแค่ไอฮอน
นี่ first blood
อย่าแค่ไอฮอน first blood ฮอนกูยิงไม่โดนเลย
นี่ เก็บสอง
กูยิงใครไม่โดนเลย ไหนวะมันอยู่ไหนหมดอะ มาเด
เฮ้ยเหี้ยมัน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 มีตัวเป็นมันมีตัวเป็น
ไม่เป็นไรถ้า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 มันเป็นกูค่อยเปลี่ยนปืนกล
บ้าปืนไอ้นี่อยู่นะตึงอยู่นะเนี่ย
หลังเข้า ได้กูเปลี่ยนปืนกลในสัตว์จบ
มีตัวเป็นไอ้เหี้ย
เนี่ยกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนปืนกลแล้วมันมันจบละ ไอสัตว์ว่าจะมาเล่นสไนขำๆซะหน่อยเฮ้ย มันไอเชี่ยนี่มันโหด เฮ้ยยังไม่ได้ยิง
เหี้ยกูก็ snipe อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยิงใครสักตัวเลยไอ้เหี้ยมึงเล่นสไนโหดมึงเล่นก่อนเลย
โอ้ยเหี้ยกูโดนล่วงแล้วเนี่ยไม่เป็นไร
เนี่ยกูเองกูเอง
snipe ก็ snipe
กูเองกูเองกูเปลี่ยนกลแล้วมันสู้กูไม่ได้หรอกแล้วกูจับปืนกลอ่ะ กูจับปืนกลคือมันจบแล้ว
ไอ้สัตว์แล้วคือแล้วคือกูแบบเล่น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  snipe ไม่ได้เว้นระยะอะไรเหี้ย snipe นัว
เจ็ดแค่
โอ้ล่วงเลยอ่ะ
ไอสัตว์
snipe นัว
เย็ดแม่งฆ่ากล้าฆ่าเพื่อนกูอะ
ยิงแม่ง
มึงมาลดจับอะไรไร้สาระ มาเด
เสียงลูดแม่งลูด
มันจะเก่งมันจะ
สมาพันเอิญ
มันจะเก่งเกินกูไปได้ไงวะฝั่งนู้นอะ เป็นไง
อุ้ยไอ้เหี้ย
วันที่เราไม่เหลืออะไรดีปากเราต้องดีไว้ก่อน
<laughs> ตรงนี้
<laughs>
เดี๋ยว ไอ้สัตว์ถ้าเกิดกูตายอีกรอบมันกูเปลี่ยนคนละ
นี่อ่ะ จะหา เดี๋ยวหาว่ากูดีแค่ปากนี่กูยิงเสียหมดเลย อย่าให้กูควักธนูนะไอ้เหี้ยธนูนี่มันของบอลแชนแนลเลยนะ
Oh my god.
เก็บไว้ก่อนเก็บเก็บไว้ตอนจะแพ้ก่อน
อย่าอย่าอย่าต้องอย่าต้องให้กูพักพักหนับควัน ดับควันนี่คือแบบที่สุด
เออ
ไอ้สัตว์โดนโดนช็อต ปืนกลแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
เออจริงมันต้องปืนกลแล้วไอ้เหี้ยมันมันฝั่งนู้นแม่งเอาจริงไอ้เหี้ย <laughs>
เออไม่เอาไม่เอาจริง
นี่
เหี้ย
กูวางปืนกลให้ด้วยอ่ะมันจะเข้ามายังไง มึงคิดว่ามึงจะชนะพวกกูได้จริงๆเหรอวะกูถามแค่นี้ ระวังระวัง hunter killer โดน
โดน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  ไอ้สัตว์มันโหดนะเว้ยอย่างนู้นอ่ะมันเอาจริงเอิร์ธอ่ะเอิร์ธ
เออ
เอิร์ธเอิร์ธสมัครเอาจริงจัดเลย
แต่เราโหดกว่าวะ เราโหดกว่าหน่อยวะ
ไอ้เหี้ย เอาจริงกูว่า
กูก็
ก็เอาจริง
กูก็เอาจริงเหมือนกัน
กูไม่ทำอะไรเล่นเลย
เออกูก็เอาจริงเหมือนกันได้เยี่ยบาดี
<laughs>
<laughs> ไม่ยาก อ้อมนะมีมีมีตัวอ้อมเข้านะระวังข้างหลังอ่าเพื่อนลวงกันประนาวไอ้เหี้ย
โหโดนข้างบนโดนข้างบน
เอิร์ธไอ้ไอ้เชี่ยเอิร์ธมึงเงากูใช่ไหมเอิร์ธหืมหืมเอิร์ธล่วงเนี่ย
อ้อมข้างบนไม่รู้แมปเลย
เนี่ยกูควักธนูทุกอย่างจบ อุ้ยหลังโอ้โหโดนดักข้างหลังไอ้ยังโง่เลยกู
เอ้าไอ้เหี้ยมาไงวะ
โอ้โห ปืนไฟเผาโอ้โหเผาเราสามตัวติดเลยอ่ะ
Oh my god.
เออไอ้สัตว์แม่งมาไงวะเมื่อกี้
ไอ้สัสมันมันเงาจริงเหรอคิดว่าพวกกูเป็นขนมเหรอ หืม
โอ้โดนรถชนอีกแล้ว
หืม เออกูโคตรเบื่ออย่าโดนรถอะ เนี่ยกูโดนอีกแล้ว
เหี้ยกูวิ่งมาเนี่ยเหี้ยรถช็อต
เนี่ยกูก็เพิ่งโดนรถช็อตไปเมื่อกี้ เอาดิแต่คนชนะมัน
พอไม้
คนชนะคือคนยึดเว้ย
อืม
นี่ไงเราชนะละ มึงเก่งสักแค่ไหนแม่งไม่ยึดแม่งก็แพ้อะ แต่ฮอนโดนไฟเผาตายโอ้โหตอนห้ากูเลยเหี้ยเพื่อนกูโดนไฟเผา สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า bye bye นะไอเอิร์ธ มันจะเก่งสักแค่ไหนเชียวว่ามันจะมาเก่งเกินพวกเราได้ไงวะ นี่อ่ะบอล นี่ดู
ไอสัตว์มามาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะเอ้ย
เอ อ
พวกเรามาเยอะอะ
กูเน้นกูเน้นจำนวน